มีวิธีทำให้ค่า ad ถูกลงทำอย่างไรไปดูกันค่ะ มีวิธีง่ายๆ แค่มีคอนเทนต์คุณภาพ ลูกค้ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ชอบดูวิดีโอ ให้เราช่วยถ่ายคลิปวิดีโอรีวิวสินค้า ถ่ายรีวิวทุกผลิตภัณฑ์ดีกว่าไหมคะ ผลงานการันตีคุณภาพนำไปใช้โฆษณาขายของค่า ad ถูกลงแน่นอน โปรโมชั่นสุดคุ้มให้คุณทั้งหมดนี้เลยค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอรีวิวสินค้า สามสิบถึงหกสิบ วินาที ช่วยคิด story การถ่ายทำให้พร้อมตัดต่อแต่งแสงสีสวยงาม ทำไซส์ขนาดยิง ad brief งานแจ้งรายละเอียดตัวอย่างงานได้ และพิเศษรับฟรีค่ะ นางแบบและนายแบบถ่ายรีวิวภาพนิ่งคู่สินค้าให้ด้วย บริษัท TE digital มีเน็ตไอดอลและอินฟลูเอนเซอร์ให้คุณเลือกมากกว่า สามร้อย คนค่ะ ดาราเราก็จัดให้คุณได้ ทีมงานมีประสบการณ์กว่า แปด ปี เข้าใจงาน เข้าใจตลาด เข้าใจธุรกิจของคุณ และเรายังให้บริการทำการตลาดแบบครบวงจรอีกด้วย ทักหาเรานะคะ TE digital ค่ะ